สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ ยินดีเข้าสู่ช่องช่างไฟในตำนานนะครับ วันนี้ก็พบกับช่องช่างไฟในตำนานนะครับ วันนี้ก็นำเหรียญ ส่งคุณค่าอีกเหรียญหนึ่งมาให้ชมนะครับ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญของเสด็จพ่อร.5นะครับเหรียญ1เสี้ยวหัวตรงนะครับ เป็นเหรียญ1เสี้ยวนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นพระรูปบรมรูปฉายลักษณ์ของร.5นะครับ ที่เขียนคำว่าจุฬาลงกรณ์ปร แล้วก็ ด้านข้างก็จะเป็น พระจุลจอมเกล้าเจ้ากรุงสยามนะครับ เป็น พระนามของ เสด็จพ่อร.5นะครับ เป็นเหรียญที่มีอายุ เกือบ200 ปีแล้วนะครับเนี่ย เกือบ200 ปีนะครับ ด้านหลังก็จะเขียนคำว่า1แล้วก็เสี้ยวนะครับแล้วก็มีพระสยามเทวาธิราชทรงนั่ง นะครับและถือกระทานะครับแล้วก็มีธงสัญลักษณ์ของประเทศไทยนะครับ จะมีรศ109นะครับรศ109นะครับ เป็นหัวตรงนะครับ เป็นเหรียญที่น่าสะสมอีกเหรียญหนึ่งนะครับ มีไว้ สะสมเช่าบูชาได้นะครับ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่หายากมากเลยนะครับเหรียญนี้นะครับ กว่าจะหาเจอกว่าจะได้มาครอบครองนี่ก็ใช้เวลาหลายปีนะครับ แล้วก็สนนราคากันก็ แพงนะครับ เหรียญนี้ ถ้า สนนราคาในวงการตลาดพระก็อยู่ที่ประมาณหมื่นขึ้นไปนะครับ ถ้าอยู่ใน ตลาดล่างก็ ราคาอยู่ที่ พันขึ้นไปนะครับ ก็ ลอง ไป เดินดูตามตลาดพระทั่วไปได้นะครับ บางทีก็อาจจะไม่ถึงก็มีนะครับ ก็เป็นเหรียญที่น่าสะสมมากเลยนะครับเหรียญนี้นะครับ เป็นรศ109นะครับ แล้วก็มีพระสยามเทวาธิราชทรงนั่งแท่นนะครับ มีป้ายมีธงสมัยรัชกาลที่5นะครับเป็นสัญลักษณ์ เหรียญในสมัยนั้นนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังช่องช่างไฟในตำนานครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อชมคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ